สัญญาณแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสัญญาณกลับตัวไหมผมว่าช่วงนี้ทองคำเริ่มดูง่ายแล้วฮะ ครับก็ได้เจอกับเทพจักรประจำวันเสาร์ที่หนึ่งเดือนมีนาคมนะฮะมาวันนี้วันต้นเดือนของเดือนใหม่แล้วนะฮะมาพร้อมกับกราฟทองคำในรายสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นดูเหมือนว่าค่อนข้างที่จะย่ำแย่เหลือเกินครับสัปดาห์ผ่านมานั้นปิดเป็นแท่งเดียวเนี่ยเต็มแท่งก่อนหน้านี้สองแท่งเทียนเลยนะฮะเรียกง่ายๆว่าสัปดาห์ผ่านมานั้นปิดเป็นแท่งแดงเนี่ยกินสองแท่งเทียนซึ่งเป็นแท่งเขียวก่อนหน้านี้เลยนะฮะสัญญาณแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสัญญาณกลับตัวไหมหรือว่าสัญญาณกลับตัวเป็นขาลงนั่นเองครับทองคำนั้นจะไปทิศทางไหนผมว่าช่วงนี้ทองคำเริ่มดูง่ายแล้วฮะทองคำจะขึ้นจะลงต้องไปชมกันเลยครับ
สวัสดีกับ Trading Live นะครับโดยเทพยากรณ์นะครับและก่อนที่จะไปกันที่การวิเคราะห์กราฟจากคุณโชคดี มากันที่ข่าวทองคำในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา สัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับเนื่องจากดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นใกล้ระดับสูงสุดในรอบ สอง สัปดาห์ หลังจากข้อมูลเงินเฟ้อสหรัฐเป็นไปตามคาดการณ์ของตลาด ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือ FED อาจจะระมัดระวังในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอีก ราคาทองคำในสัปดาห์นี้ร่วงลง สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเป็นการลดลงรายสัปดาห์ที่รุนแรงที่สุดนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งปัจจัยหลักที่มีผลกระทบต่อตลาดทองคำก็คือการขายทำกำไรในสัปดาห์นี้ และดัชนีดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าขึ้น ทางด้านกระทรวงพาณิชย์สหรัฐเปิดเผยในวันศุกร์ว่า ดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลทั่วไป ซึ่งรวมหมวดอาหารและพลังงานปรับตัวขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมกราคมเมื่อเทียบรายปี สอดคล้องกับตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์จากระดับ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในเดือนธันวาคม ส่วนดัชนี พี ซี อี พื้นฐานหรือ Core พี ซี อี ซึ่งไม่นับรวมหมวดอาหารและพลังงาน และเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่ธนาคารกลางสหรัฐให้ความสำคัญปรับตัวขึ้น สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมกราคมเมื่อเทียบกับรายปี สอดคล้องกับตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์จากระดับ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนธันวาคม และเมื่อเทียบรายเดือน ดัชนี พี ซี อี พื้นฐานปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมกราคม สอดคล้องกับตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์จากระดับ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ในเดือนธันวาคม ซึ่งบรรดาเทรดเดอร์ก็ยังคาดการณ์ในวันศุกร์นะครับว่าธนาคารกลางสหรัฐจะเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายน ซึ่งอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นจะทำให้ทองคำที่ไม่มีผลตอบแทนในรูปดอกเบี้ยมีความน่าสนใจน้อยลงไป ไปกันที่การวิเคราะห์กราฟจากคุณโชคดีกันต่อครับ
แล้วตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำในกราฟรายสัปดาห์ภาพแรกเนี่ยภาพนี้เนี่ยค่อนข้างจะสวยงามเหลือเกินครับทองคำนะครับไม่เคยนะฮะหลุดเส้นสีฟ้าแนวนี้มาเลยนะฮะตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาเส้นสีฟ้าแนวนี้เนี่ยเป็นการตั้งลำขึ้นใหม่ของคุณทองคำในการสร้าง all time high ใหม่ครั้งที่ผ่านมานะครับและเมื่อวานวันศุกร์หรรษาเนี่ยมีแรงเทขายค่อนข้างเยอะทำให้ทองคำในรายสัปดาห์ปิดเป็นแท่งแดงเนี่ยกินสองแท่งเทียนสีเขียวก่อนหน้านี้โดยสมบูรณ์แบบเหลือเกินครับแท่งแบบนี้เนี่ยตามตำรานะฮะเขาเรียกว่าแท่งกลืนกินนะฮะบ่งบอกว่ามีแรงเทขายเนี่ยค่อนข้างที่เยอะครับอาจจะมาจากข่าวสงครามรัสเซียยูเครนและอิสราเอลนะฮะที่หาข้อยุติกันได้แล้วทำให้ทองคำนั้นมีแรงเทขายกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับสังเกตกันดูดีๆนะฮะว่าตอนนี้ทองคำนั้นได้หลุดเส้นแนวรับสีฟ้าลงมาแล้วนะครับและได้ปิดจบเมื่อคืนวันศุกร์ผ่านมาเนี่ยตามแนวรับของทีมเราพอดีเป๊ะแถวบริเวณ สองพันแปดร้อยห้าสิบแปด เหรียญต่อทรอยออนโดยประมาณนะฮะบริเวณสีเหลืองแนวนี้ฮะซึ่งเป็นจุดนัดพบกันระหว่างแท่งเทียนเนี่ยทั้งสามแท่งเทียนก่อนหน้านี้เลยนะครับและทองคำนะฮะคาดว่าสัปดาห์หน้านั้นนะฮะมีโอกาสอย่างสูงนะครับที่คุณทองคำนั้นจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญจากแนวรับก็จะกลายเป็นแนวต้านนะครับขอย้ำนะฮะทองคำนั้นมีโอกาสอย่างสูงเลยครับที่จะขึ้นไปทดสอบแถวบริเวณ สองพันเก้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนบริเวณสีฟ้าแนวนี้นะครับเพราะว่าจากแนวรับนั้นก็จะกลายเป็นแนวต้านและคาดว่าทองคำสัปดาห์หน้านั้นฮะมีโอกาสลงถึงบริเวณ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ เหรียญต่อทรอยออนได้เลยนะฮะเพราะเป็นแนวที่ทองคำนั้นมีโอกาสอย่างสูงนะฮะที่จะลงมาเส้นสีขาวแนวนี้ซึ่งเป็นแนวรับของรายสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะฮะถึง สี่ แท่งเทียนด้วยกันโดยประมาณนะฮะเมื่อเรามาดู indicator ต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ นั้นก็บอกว่ากราฟได้ยกฐานสูงขึ้นทำ high เพื่อ high ที่สูงขึ้นนะฮะแต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี รวมถึง อาร์ เอส ไอ นั้นได้มีจุดตำแหน่งที่ต่ำเตี้ยลงมาเรื่อยๆบ่งบอกว่าทองคำนั้นน่าจะหมดแรงซื้อกันเข้ามาแล้วครับดังนั้นนะฮะทางทีมเราเชื่อว่านะฮะสัปดาห์หน้านั้นถ้าเกิด rebound แถวบริเวณ สองพันแปดร้อยแปดสิบ เหรียญถึง สองพันเก้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนบริษัทสีเหลืองแนวนี้ฮะทางทีมเรานั้นก็จะเปิดขายนะฮะขอย้ำว่าจะเปิดขายทำกำไรอย่างแน่นอนครับ แล้วตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำในกราฟรายสัปดาห์ภาพที่สองครับภาพนี้เนี่ยทางทีมเรานะครับได้ทำจุด cut loss ไว้เลยนะครับว่าทองคำนั้นถ้าเกิดสัปดาห์หน้าขึ้นไปแถวบริเวณ สองพันแปดร้อยแปดสิบ เหรียญถึง สองพันเก้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนทางทีมเราจะขายแนวนี้เลยฮะแต่ถ้าเกิดทองคำนั้นสัปดาห์หน้านะฮะสามารถปิดยืนเหนือบริเวณ สองพันเก้าร้อยสิบสอง เหรียญต่อทรอยออนโดยประมาณทางทีมเราจะต้อง cut loss นะฮะตามวงกลมสีฟ้าตามลูกศรสีเหลืองเพราะถ้าเกิดยืนเหนือ สองพันเก้ สี่สอง ขึ้นไปได้ ทองคำก็จะทำ all time high ฮะแต่ทางที่เราเชื่อว่านะฮะทองคำนั้นไม่สามารถยืนเหนือ สองเก้าสี่สอง ขึ้นไปได้ อย่างเก่งก็บริเวณ สองพันเก้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์สามารถอาจจะ rebound ไปถึงนะ เสร็จแล้วเนี่ยทองคำเนี่ยน่าจะมีแรงเทขายกันเข้ามาเหมือนกับภาพเหมือนกับภาพแรกนะฮะและปิดเป็นแท่งแดงในสัปดาห์หน้าฮะและคาดว่านะฮะเป้าในการทดสอบนั้นมีเวลาการตีฟิโบนะฮะทางทีมเรานั้นจะตีด้านบน สองเก้าสี่สอง เป็น หนึ่งร้อย นะฮะและต่ำสุดเป็นศูนย์นะฮะทองคำนั้นคาดว่านะฮะสัปดาห์หน้าหรือสัปดาห์ถัดไปเนี่ยมีโอกาสจะลงถึงจุดต่ำสุดอยู่แถวบริเวณ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณสีขาวแนวนี้และถึงบริเวณ สองพันเจ็ดร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์ตามฟิโบ หกจุดแปด นะฮะตามภาพนี้เลยนะฮะตามแถบสีเทาคาดว่าทองคำนั้นอีกสองสัปดาห์ด้านข้างหน้านะฮะทองคำนั้นน่าที่จะลงมาถึงบริเวณ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญถึง สองพันเจ็ดร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์ที่ฟิโบ หกหนึ่งจุดแปด นั่นเองครับ
Trading Life.
แล้วตอนนี้ครับเราก็พบเลยครับราย day ฮะภาพนี้เนี่ยสวยงามเหลือเกินครับดูเหมือนว่าทองคำราย day นั้นได้หลุดแนวรับเส้นสีแดงแนวนี้ลงมาแล้วนะฮะและเมื่อเรานะฮะได้ตีเส้นแนวต้านเส้นสีแดงด้านขวานะก็ดูเหมือนว่าตอนนี้ภาพเนี่ยจะเหมือนรูปจั่วของบ้านเลยนะฮะมองว่าตอนนี้เราขังคุณทองคำนั้นไว้ในจั่วของบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะและเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะฮะทองคำนั้นได้มีแรง rebound ขึ้นไปถึงบริเวณสีขาวของทางทีมเราพอดีเป๊ะซึ่งเป็นจุดตัดหัวจั่วบ้านพอดีฮะแถวบริเวณ สองพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์และไม่ผ่านนะฮะได้ปิดเป็นแท่งเขียวแต่ว่าไส้เนี่ยยาวมากทั้งด้านบนและด้านล่างนะฮะบ่งบอกว่าอาการแบบนี้เนี่ยค่อนข้างจะไม่ดีนะฮะเป็นแท่งกลับตัวของขาลงนั่นเองฮะและเมื่อวันพฤหัสผ่านมานั้นก็ได้ปิดเป็นแท่งแดงเนี่ยค่อนข้างที่จะเต็มแท่งแบบเต็มๆเลยนะฮะและเมื่อคืนวันศุกร์ผ่านมานั้นก็ได้ลงมาปิดเป็นแท่งแดงเช่นเดียวกันครับและได้ปิดจบแถวบริเวณเส้นสีเหลืองตามคาดการณ์ของทางทีมเราแถวบริเวณ สองพันแปดร้อยห้าสิบแปด เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะปิดจบแถวนี้พอดีเป๊ะเลยฮะตามวงกลมสีชมพูเส้นสีเหลืองแนวนี้เห็นไหมครับคาดว่านะครับวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมานั้นนะครับทองคำมีโอกาสอย่างสูงนะครับที่จะมีโอกาส rebound นะขอย้ำมีโอกาส rebound คือต้องขายนะอยู่แถวบริเวณ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญต่อทรอยออนซ์ สองแปดเจ็ดหก ทางทีมเราบอกตั้งแต่ภาพปลายสัปดาห์แล้วว่าถ้าเกิดทองคำ rebound ถึง สองแปดแปดศูนย์ ถึง สองพันเก้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์ทางทีมเราจะจัดขายแบบเต็ม max นะฮะดังนั้นเนี่ยจุดดักขายของทางทีมเราเนี่ยก็จะอยู่แถวบริเวณ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญถึง สองพันแปดร้อยแปดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะเป็นเป้าแรกและเป้าสุดท้ายนั้นจะขายแถวบริเวณ สองพันเก้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะและเป้าสุดท้ายจริงๆเลยเนี่ยจะขายอยู่แถวบริเวณ สองพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้จะขายเป็นเป้าสุดท้ายท้ายสุดสุดท้องน้องนุชกันเลยทีเดียวครับและคาดว่านะฮะวันศุกร์หน้านะครับมีโอกาสนะฮะหรือว่าวันพุธพฤหัสเนี่ยทองคำมีโอกาสอย่างสูงนะฮะที่จะลงมาแตะถึงบริเวณ สอ พันแปดร้อยสอง เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีเหลืองเส้นสุดท้ายแนวรับด้านล่างของคุณทองคำ สองแปดศูนย์สอง คาดว่าแนวนี้เนี่ยทองคำเนี่ยน่าที่จะมานะครับเมื่อเรามาดู อาร์ เอส ไอ นั้นบ่งบอกว่าตอนนี้ อาร์ เอส ไอ นั้นอยู่ในสัญญาณของสัญญาณ bearish momentum หรือสัญญาณหมีนั่นเองเพราะอะไรครับเพราะว่า อาร์ เอส ไอ นั้นได้อยู่ต่ำกว่าเส้นศูนย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะคาดว่าทองคำราย day นั้นถ้า rebound เนี่ยต้อง rebound ไม่เกินเส้น ห้าสิบ อย่างเด็ดขาดแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับขอฟันธงเลยนะครับและเมื่อเรามาดู แมค ดี เช่นเดียวกันครับตอนนี้นั้นเส้น signal line นั้นได้อยู่เหนือ histogram เป็นที่เรียบร้อยแล้วแบบนี้เนี่ยสัญญาณเขาเรียกว่าสัญญาณลงหรือสัญญาณปรับฐานนั่นเองครับ
Trading Life.
แล้วตอนนี้ครับเรากันเลยครับรายละเอียดภาพที่สองครับภาพนี้เนี่ยสวยงามเหลือเกินครับทางทีมเรานะฮะทำภาพนี้เนี่ยมาให้ท่านดูได้เลยนะว่าทองคำนั้นเหตุผลกลใดถึงลงแบบแรงๆแบบนี้ฮะเห็นไหมครับว่าทองคำนั้นจากที่ผ่านมานั้นตามลูกศรสีเหลืองด้านบนฮะกราฟทองคำนั้นได้มีแต่สูงยกฐานสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะแต่ไซนั้นตามลูกสีเหลืองครับได้มีแต่ lower low ที่ต่ำลงมาเรื่อยๆนะฮะ แมค ดี เช่นเดียวกันฮะได้มีแต่ต่ำลงมาเรื่อยๆฮะเส้น histogram โทษฮะ signal line นั้นได้อยู่เหนือ histogram เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะและสังเกตกันดูดีๆนะฮะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ครับถ้าเกิดทองคำนั้นหลุดเส้น trend line แนวรับนะฮะเส้นสีฟ้าแนวนี้นะฮะทองคำนั้นก็จะลงแบบแรงๆขอย้ำว่าจะลงแบบแรงๆเลยนะฮะผมขอแสดงความยินดีกับสมาชิกพิเศษด้วยนะครับที่ทางทีมเรานั้นบอกให้ขายตั้งแต่วันพุธแล้วนะฮะตั้งแต่ทองคำ rebound ไปถึงบริเวณ สองพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์บอกให้ขายแนว สองพันเก้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยประมาณนะฮะและได้ลงมาอย่างกระหน่ำ summer sale ถึง ห้าสิบ เหรียญกันเลยทีเดียวนะฮะและทางทีมเรานั้นได้ตีเส้นสีแดงนะฮะซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญของคุณทองคำนะฮะจากยอดภูเขาด้านล่างนะฮะถึง สามสี่ ยอดภูเขาด้วยกันฮะเส้นสีแดงฮะได้ตัดพาดผ่านขึ้นไปนะฮะและได้ทำเส้นสีขาวฮะยอดภูเขาสูงสุดนะฮะเส้นสีขาวครับตามวงกลมสีเหลืองครับเห็นไหมครับว่าพอดีเป๊ะเลยนะขอย้ำพอดีเป๊ะเลยว่าทองคำนั้นน่าที่จะลงถึงบริเวณ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก เหรียญต่อทรอยออนซ์ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญต่อทรอยออนซ์เนี่ยจะเป็นเป้าซื้อเป้าแรกของทางทีมเรานะฮะต่อด้วย สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์จะเป็นแนวซื้อดักซื้อเป้าสองของทางทีมเรานะฮะและเป้าสุดท้ายนั้นจะอยู่ทำเรส สองพันเจ็ดร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์ขอย้ำฮะ สองพันเจ็ดร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์จะเป็นจุดดักซื้อสุดท้ายท้ายสุดของทางทีมเราครับ
You are listening Trading Life.
โดยเทพพยากรณ์
สวัสดีครับเรื่องการทำครับรายสี่ชั่วโมงนะฮะภาพนี้เนี่ยสวยงามเหลือเกินครับทางทีมเรานะฮะได้ตีเส้นแนวต้านสำคัญบริเวณสีแดงแนวนี้ให้ดูทุกท่านดูเลยนะฮะว่าทองคำนั้นมีโอกาสอย่างสูงนะฮะที่วันจันทร์อังคารเปิดตลาดมานั้นจะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบแถวบริเวณเส้นสีแดงแนวนี้นะฮะและทางทีมเรานั้นก็ได้ตีเส้นทั้งหมดสี่เส้นด้วยกันนะฮะเส้นสีส้มด้านบนนะฮะก็เป็นเส้นแนวรับสำคัญของทองคำนะฮะที่รับอยู่มากมายเหลือเกินฮะและไม่เคยหลุดเลยนะฮะและเมื่อขึ้นไปแถว สองเก้าหนึ่งห้า ก็มีแรงเทขายทุกครั้งเลยนะฮะและที่สองนั้นก็มองว่าทองคำนั้นมีโอกาสอย่างสูงนะครับที่จะขึ้นไปทดสอบในสัปดาห์หน้านะฮะอยู่แถวบริเวณ สองพันแปดร้อยแปดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ขอย้ำนะฮะว่าแถวบริเวณ สอง พันแปดร้อยแปดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ทองคำนั้นมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปถึงนะคาดว่า สองพันแปดร้อยแปดสิบ ทองคำไม่น่าผ่านนะครับและถ้าผ่านนั้นจุดดักขายต่อไปก็คือแถวบริเวณ สองพันเก้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะถึง สองพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นเป้าขายสุดท้ายของทางทีมเรานะครับขอย้ำเลยนะฮะและคาดว่าวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมานั้นถ้าเกิดหลุดแถวบริเวณ สองพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะเป้าถัดไปของคุณทองคำนั้นก็จะอยู่แถวบริเวณ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์พุทธขาวแนวนี้ฮะ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ คาดว่าแนว สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ มานะทางทีมเรานั้นจะซื้อเป็นเป้าแรกเลยนะขอย้ำว่า สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ มาทางทีมเราจะขอซื้อเป็นเป้าแรกบริเวณเส้นขาวแนวนี้เลยฮะขอฟันธงครับ
Trading life.
ตอนนี้ครับเรื่องก็ทำเลยครับรายสี่ชั่วโมงภาพสุดท้ายนะภาพนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนเหลือเกินครับว่าวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมานั้นทองคำนะมีโอกาสขึ้นไป rebound เป้าเนี่ยแถวบริเวณ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ถึง สองพันแปดร้อยแปดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ฮะอาจจะไม่ใช่ยาวขึ้นมาได้นะฮะและคาดว่าถ้าเกิดไม่ผ่านนะฮะทองคำนั้นน่าที่จะลงขอย้ำว่าน่าที่จะลงฮะลงมาแถวบริเวณ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ฮะถึง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์บอกแล้วว่า สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ถึง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แนวนี้จะเป็นเป้าการซื้อเป้าแรกของทางทีมเรานะเราคาดว่าทองคำนั้นไม่น่าจะผ่านแนวต้านเส้นสีแดงแนวต้านด้านบนองศาที่ทางเราที่เราขีดไว้นะฮะคาดว่าไม่น่าจะผ่านนะฮะเมื่อเรามาดู indicator นะฮะไม่ว่าจะเป็น แมค ดีนะฮะก็ส่งสัญญาณว่าตอนนี้ทองคำนั้นเข้าเขตของเขตสัญญาณหมีหรือสัญญาณลงนั่นเองครับพร้อมกับ อาร์ เอส ไอ นะฮะที่มองว่า อาร์ เอส ไอ ตอนนี้เช่นเดียวกันครับที่ต่ำกว่าเส้น สามสิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะและ sideway เนี่ยไม่เกินเส้น ห้าสิบ นะหรือ เจ็ดสิบ นั่นเองครับมองว่าทองคำตอนนี้นั้นอยู่ในสัญญาณของสัญญาณ bearish momentum เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะเป้าในการดักซื้อของทางทีมเรานั้นขอย้ำอีกครั้งหนึ่งฮะว่าจะซื้อแถวเรน สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญถึง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้เลยครับขอฟันธงครับ ถ้าท่านใดนะฮะอยากที่จะเรียนรู้กราฟเทคนิคกับผมและทีมงานเทพจักรนะฮะเรามีนักวิเคราะห์มืออาชีพนะฮะที่จะคอยให้ท่านนั้นปรึกษาเรื่องการลงทุนทองคำฮะการแก้พอร์ตทองคำนะฮะถ้าเกิดว่าติดดอยอยู่เนี่ยคุณจะแก้ยังไงติดเหวอยู่ควรแก้ยังไงเนี่ยสามารถโทรมาสอบถามกันมาได้เลยนะทางทีมเรานะพร้อมนะครับที่จะให้คำอธิบายพร้อมนะฮะที่จะให้คำแนะนำอย่างดีเป็นเลิศนะครับถึงท่านใดนั้นสนใจนะฮะโทรมานะฮะสำนักงานกรุงเทพนะศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ดนะฮะสำนักงานภาคใต้นะฮะนครศรีธรรมราชนะครับโทรครับ ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า เก้านะฮะถึงท่านใดนั้นชอบคลิปแบบนี้ครับรบกวนครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อติดตามเราด้วยนะครับผมโชคดีบูลเทพกรสวัสดีครับ